เออนะคะพอดีตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้ว ตาก็เลยจะพันใส่ใหม่ในดูวิธีประกอบ อันนี้เป็นการ เอิ้นว่าอะไรก็
ซอยเนาะหั่นยาเนาะซอยยา
ซอยยา ซอยยา โอ้ย สะดุด
ยาเส้นนะ
เดี๋ยวดูเทคนิคการจับนะคะเขาจะดันอะไรม้วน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 เดี๋ยวให้ตาม้วนให้ดูให้หมดก่อน มือจะดันไป มันต้องสัมพันธ์กันนะคะเนี่ย เออนะคะพอดีตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้ว ตาก็เลยจะพันใส่ใหม่ในดูวิธีประกอบ ต้องพับครึ่งดิ
เขาเอากันมันออกเพราะว่ามันเส้นไงแกนมันแข็งมัน
อ่ะ เอาก้านมันออกก่อนนะคะ
ก็คือ ก็คือให้มันดีขึ้นนะเนาะ ให้มันดีขึ้น แต่ก่อนเขาแก่โบราณเขาบอกออก
อ่าเสร็จแล้วเห็นไหมคะมันไม่ใช่ทำอันชิ้นใหญ่เลยนะคะมันทำเป็นหลายอันแล้วก็มาต่อกัน อ๋อทำหลายอันนึกว่าทำเป็นกลมๆเลย
กลมเลยจะได้ถ้าถ้าเขาบอก
อ่าสังเกตเห็นไหมคะมันจะมีสามสามสี่อัน เป็นวงวง เหมือนขนมทองเหมือนขนมม้วนเลยค่ะม้วน อ๋อ อืมมันก็เลยออกมาอย่างนี้ไม่ได้ม้วนครั้งเดียวนะคะม้วนหลายๆท่อน
วันครั้งเดียวก็ได้ถ้าเขาเขาบอกไซส์มันออกนะถ้าเขาบอกคันมันออกอะ
อ๋อถ้าไม่เอาก้านมันออกเขาก็จะม้วนครั้งเดียวแต่อันนี้ ตาเอาก้านมันออกเดี๋ยวมาดูก้านนะคะนี่ม้วนก้านเอามาทิ้งไว้ตรงนี้อันนี้ไม่เอาก้าน
ขนาดนั้นนะโอ้ขนาดนั้นนะ
อืมก้านออกหมดเลยนี่เป็นก้านใบนะคะ
การมันเอาไว้ไป ตากแดดแห้งแล้วไปเทน้ำ ไปคนยาฆ่าแมลงกันแมลง
อืม เสร็จแล้วอันนี้หลังจากนี้ก็จะเอาผ้าคลุมไว้สงสัยไม่ให้มันแห้งนะคะอันนี้ได้ชุบน้ำบนเนี้ย
บอก
ไม่ได้ชุบน้ำนะคะเอาผ้าคลุมไว้
ทุบก็ได้บ่ทุบก็ได้
อืมนั้นตาพับครึ่งไว้
ใบมันน้อย
อืม เห็นไหมคะว่าเวลาเอามาเขาจะพับครึ่งนะคะไม่ใช่เอามาเป็นดอกอันนั้น ม้วน
ถ้ามวนทีเดียวบอกเอาไซส์บอกเอาเกณฑ์ตัวนี้ออกมันก็เอา มวนทางยาวเลย มวนทีเดียวเลย
อืม อ๋อแต่ถ้าเอาไม่เอาก้านออกก็ไม่ต้องพับนะคะ แต่นี่ตาทับชอบแบบนี้แล้วก็มันเต็มละมันจะหมดแล้วก็มาใส่ อ๋อตับแบบนี้ อืม ต้องเชี่ยวชาญนะคะมีด ได้จังหวะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง ดูองศาการวาง จะต้องหั่นชิดกับไม้นะคะ ใช้เท้าค้ำยันหนูก็จะดูละ โอเค